230
สวัสดีครับผมหนุ่มครูโซนะครับจากช่อง CD Music Channel นะครับ เอาวันนี้นะครับ เรามางานที่ เดอะมอลล์โคราชนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้กำลังเดินทาง ไปดูเวทีนะครับ
นี่นะคะไม่รู้ว่ากี่บาท refill เนี่ย69 บาท ปกติ refill 69 บาท
หนึ่งห่อเนี่ยปกติ 69 บาท
ไม่บาทเท่านั้นค่ะ
100 บาทเอาไปเลย ปกติแล้วเนี่ย ปกติ 69แล้วพี่นางฟ้าเนาะ
ใช่
โอ้โหมาเลยครับผม
shower
ไปเลยครับผม ใครเอามั่งใครเอามั่งเลยแต่ยกมือนะเดี๋ยวถูตามไป ตรงไหนตรงไหนเอาวิ่งวิ่ง
นะคะวันนี้ไม่ใช่มีแค่โปรนี้โปรเดียว
บรรยากาศภายในงานนะครับ
มายสำหรับ
ก็จะมีบูธต่างๆนะครับ
Shower to shower
ครับผม วันนี้นะฮะบอกเลยนะครับผมว่านอกเหนือจากการที่มีโปรโมชั่นดีๆสำหรับในวันนี้ ที่มอบให้กับชาวครอบครัวลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเราที่ Shower to Shower ในวันนี้ โปรนี้ยังมีอยู่กันตลอด
หน้ากากอนามัยแจกให้
ไหนๆอยากดูจังเลยอ่ะ
New Twist นะคะคุณผู้ชม ใครอยากได้มาสแกน QR code แล้วรับฟรีไปเลยนะคะ รับฟรีไปเลย
โทรศัพท์มือถือแล้วเดินมาสแกน QR code รับของรางวัลไปเลยนะครับ มาเลยมาเลย ผมให้ไปเลยครับ โทรศัพท์มือถือกล้องถ่ายรูปมันก็สามารถมีกันได้หมดแล้ว
ใครสนใจเชิญได้เลย แต่ว่าตอนนี้พี่ฟังผมนะ พี่ด้านหลังด้วยทุกคน
หน้าเวทีด้วยนะฮะ
ใคร